ราศีมังกรในเดือนนี้ ชีวิตพลิกฟื้น งานมั่นคงสำเร็จ รักมั่นคงขึ้น ไปเปิดไพ่ฟังกันครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปหรือที่เรียกว่า general reading นะครับ ไม่ได้ดูดวงเฉพาะเจาะจงที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดวงเป็นเพียงแผนที่ชีวิตของคุณแค่ 20% ที่เหลืออีก 80% มันคือการลงมือทำครับ ถ้าเกิดว่าคุณดูดวงไปแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ถ้าคุณดูดวงแล้วเอาคำทำนายไปใช้เป็นหลักปฏิบัติ หรือเป็นแผนที่นำทางในชีวิต ผลที่ได้มันก็จะเป็นจริงตามนั้นครับ ดูดวงมันเป็นแค่ไกด์ไลน์เท่านั้นนะครับ ไม่มีคำทำนายที่ไหนทำนายได้แม่นยำ 100% เพราะสุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับสองมือของคุณเองว่าจะทำอะไรกับชีวิตต่อ ดังนั้น ดูดวง ดูอย่างมีสติ อย่างงมงาย ใช้เป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิต เพราะเราคือผู้กำหนดดวงชะตาชีวิตของเราเองไม่ใช่ไพ่นะครับ ถ้าดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากติดตามอัปเดตคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่กดปุ่มเนี่ย เวลาที่คลิปใหม่ของผมอัพขึ้นมา YouTube มันจะไม่เตือนครับสำหรับในไพ่เซตแรกนะครับ จะเป็นพื้นดวงของราศีมังกรในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ สำหรับชาวราศีมังกรต้องบอกว่าในเดือนนี้ ชาวราศีมังกรที่เจอเรื่องหนักๆมาในหลายๆคนนะครับ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะพลิกฟื้นนะ ปัญหาอะไรต่างๆที่เคยมีมาเนี่ยมันจะทำอะไรคุณไม่ได้นะครับ เพราะคุณจะแข็งแกร่งขึ้น จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณนะครับ หรือว่าคุณเนี่ยมีความสามารถที่จะจัดการปัญหานี้ได้โดยที่แบบไม่ได้แบบต้องไปล้มลุกคลุกคลานอีกแล้วนะครับ เป็นเดือนที่ทุกสิ่งอย่างของคุณกำลังจะดีขึ้นนะครับ แต่สำหรับใครที่ดวงคุณดีอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ยินดีด้วยนะฮะ ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณน่ะกำลังจะวางแผนในเรื่องของอนาคตนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่า อยากจะ ออกไปทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ บางคนอาจจะ ทำงานบริษัท แต่ว่าอยากจะหารายได้เสริมจากการเป็นฟรีแลนซ์นะครับ อันเนี้ยมันก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ คุณเนี่ยจะมีการพัฒนาตัวคุณเองมากๆนะครับ แล้วคุณเองก็จะรู้สึกพึงพอใจนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้ด้วยนะครับ บางท่านนะฮะอาจจะได้เจอโอกาสใหม่ๆนะครับ เช่นการที่จะเรียกว่าอะไร เหมือนเจอโอกาสที่เข้ามานะครับ สามารถที่จะ รับโอกาสนั้นแล้วไปทำเป็นธุรกิจส่วนตัวก็เป็นไปได้นะครับ หรือบางท่านน่ะอาจจะเป็นลักษณะที่จับพลัดจับผลูอยู่ดีๆก็ได้งานที่เป็นลักษณะของฟรีแลนซ์มาทำเฉยเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำสิ่งนี้ต่อไปได้เรื่อยๆ เป็นรายได้เสริม ถัดจากงานประจำของคุณนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า คุณเองเนี่ยก็มีความสามารถในการทำสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วนะครับสำหรับโอกาสที่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหรือว่าเงินเนี่ยนะครับคุณมีความสามารถที่จะคว้ามันได้อยู่แล้วนะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะแต่ว่าเนื่องจาก พอคุณยังไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อน คุณอาจจะเจอปัญหาในระหว่างทางนะครับปัญหาในการที่แบบ อาจจะสำหรับฟรีแลนซ์ก็อาจจะเจอลูกค้าไม่ดีนะหรืออาจจะเจอลูกค้างี่เง่าหรือโดนเอาเปรียบหรืออะไรแบบนี้นะครับอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของในวงการฟรีแลนซ์นะครับคุณเจอแรกๆอ่ะเพราะว่าคุณยังไม่เคยเจอนะครับและถ้าใครที่มาซื้อบริการคุณเขาอาจจะเห็นว่า เนี่ยคือมือใหม่คุณอาจจะเจอเหตุการณ์ลักษณะที่เรียกว่าลองของอะไรแบบนั้นนะครับแต่ถ้าคุณผ่านจุดนี้ไปได้นะครับคุณก็จะทำสิ่งนี้ไปได้เรื่อยๆมันก็จะสร้างรายได้ให้คุณได้เรื่อยๆนะครับ สู้ๆนะฮะสำหรับคนที่ ทำงานประจำแล้วว่ายังไม่รู้ตัวเองจะไปทำอะไรนะครับลองค้าขายออนไลน์นะครับขายของออนไลน์ดูก็ได้นะครับขายจากสิ่งที่คุณรักและถนัดนะครับอย่าไปเริ่มจากสิ่งที่คุณไม่รู้จักมันนะครับบางคนชอบสะสม figure ก็ลองขาย figure หรือขายอุปกรณ์ทำ fig เรียกเขาเรียกว่าอะไรแต่งสีดูแลหรือกล่องหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ figure ก็ได้นะครับ หรือบางคนอาจจะชอบในลักษณะของการวาดรูปนะ ก็อาจจะขายงานวาดรูปนะครับงาน drawing หรืออะไรต่างๆในเน็ตเนี่ย ได้ตรงนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับ พอคุณผ่านพ้นปัญหาเนี่ยไปได้นะครับคือต้องบอกว่าในช่วงเวลาที่คุณจะฝ่าฟันปัญหาเนี่ยเพื่อที่จะไปสู่เส้นทางใหม่ที่เปิดออกเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นโอกาสที่เข้ามาเนี่ย เป็นอะไรที่คุณจะรู้สึกสนุกกับมันมากๆนะครับแน่นอนมันรู้สึกเครียดนะครับเพราะว่ามีปัญหาแต่พอหลังจากที่คุณแก้ปัญหาได้คุณจะรู้สึกว่า คุณรู้สึกทึ่งกับตัวเองนะครับรู้สึกพอใจกับตัวเองมากๆที่สามารถแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ไปได้คุณจะได้เห็นมุมมองของตัวคุณเองเนี่ยแหละคุณจะได้เห็นตัวคุณเองในมุมมองใหม่นะครับคุณจะไม่รู้คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณมีความสามารถมากขึ้นและไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าคุณจะทำได้ถึงขนาดนี้อะไรแบบนี้นะฮะเดี๋ยวนี้เป็นเดือนที่ดีมากนะครับแล้วก็ความสำเร็จที่คุณได้มานะครับหรือโอกาสใหม่ๆที่คุณได้มา จะเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้กับตัวคุณเองรวมถึงคนในครอบครัวคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องนะครับหรือแม้แต่แฟนของคุณก็จะรู้สึกทึ่ง แล้วก็รู้สึกว่า คุณเจ๋งนะครับรู้สึกว่าคุณ ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะมีความภูมิใจในตัวคุณนะฮะก็จะทำให้คุณมีความสุข ทีนี้เรามาดูกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพยดาเทวดานางฟ้าและจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับราศีมังกรในเดือนนี้นะครับ สำหรับราศีมังกรในหลายๆท่านนะครับที่ยังไม่คิดที่จะ หาอาชีพใหม่ บางท่านอาจจะไม่ได้เห็นโอกาสหรือว่าอะไรนะครับไม่เป็นไรนะครับแสดงว่าสำหรับท่านในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะต้องพักผ่อนนะครับท่านเหนื่อยมามากคุณเหนื่อยมามากแล้วนะครับเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับการพักอาจจะได้รับโอกาสในการพักผ่อนในการคูลดาวน์นะครับจากปัญหาต่างๆที่เคยเผชิญหรือว่าจากโปรเจกต์ที่คุณเพิ่งทำเสร็จหมาดๆไปนะครับเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็เรียกว่า healing ตัวเองนะครับ ในไพ่ของเทพยดาเทวดานางฟ้านะครับบอกให้ healing ตัวเองนะครับ เมื่อพักไปพักผ่อนหย่อนใจไป healing ไปฟังเพลงสบายๆหาบางท่านอาจจะไปเล่นเกมนะครับบางท่านอาจจะไปซื้อเกมมาเล่นเกมออนไลน์อะไรแบบนี้นะฮะหรือว่าบางท่านก็อาจจะหันไปทำกิจกรรมเช่นอาจจะเล่นโยคะนะครับหรือว่า อาจจะเป็นการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างก็ได้นะครับที่เป็นกิจกรรมส่วนตัวของคุณน่ะทำอยู่กับบ้านนะครับตอนนี้ มันไม่ใช่ช่วงไม่ค่อยเป็นช่วงเวลาที่เหมาะในการที่จะออกไปข้างนอกสักเท่าไหร่นะครับก็หากิจกรรมอะไรมาทำอยู่กับบ้านนะสนุกสนุกเพื่อให้คุณรู้สึกผ่อนคลายได้พักผ่อนนะครับ แล้วก็สิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณนะครับ ก็คือ ในเดือนนี้นะครับ ไม่สำหรับคนที่อยากจะพักผ่อนหรือคนที่มีโอกาสเข้ามาเนี่ย คือให้รู้ไว้ว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ ชีวิตมันพลิกฟื้นนะครับ การงานของคุณมันจะมีความมั่นคงมากขึ้น มั่นคงในที่นี้อาจจะไม่ได้พูดถึงงานประจำเพียงอย่างเดียวอาจจะมีรายได้เข้ามาหลายทางอาจจะ มีโอกาสเข้ามามีงานฟรีแลนซ์เข้ามาหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับหรือแม้แต่การที่แบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเขา เรียกมาเรียกคุณไปช่วยงานนะครับแล้วเขาก็ให้ค่าจ้างคุณเป็นเงินแบบที่แบบเซอร์ไพรส์ว่าเอ้ยอยู่ดีๆก็ได้เงินมาใช้อะไรแบบนี้นะครับ มันมีความเป็นไปได้หลายๆทางนะครับที่คุณจะสามารถสร้างรายได้ในเดือนนี้ แล้วก็อยากให้คุณคิดบวกเยอะๆนะครับ เวลาที่คุณคิดบวกมันจะเกิดพลังงานที่เป็น positive หรือพลังงานบวกนะครับมันก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะใช้สิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูไพ่เซตถัดไปกันสำหรับในไพ่เซตที่2นะครับจะเป็นเรื่องของการงานการเงินของราศีมังกรนะครับอย่างที่บอกไว้ในเรื่องของพื้นดวงนะครับเดือนนี้จะมีโอกาสเข้ามาหาคุณเยอะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกมีความสุขกับตัวเองนะฮะมีช่องทางรายได้เข้ามาหลายทางทำให้คุณรู้สึก เรียกว่า คือมีโชคลาภมีเงินทองมีความมั่งคั่งเข้ามาหาตัวคุณนะครับหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแต่มันต้องมาจากความขยันของคุณนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปนั่งเฉยๆแล้วก็จะมีเงินทองเข้ามาไหลมาเทมาอะไรแบบนี้เป็นไปไม่ได้นะครับ บางคนอาจจะ มีรายได้เสริมมีเขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าโบนัสสำหรับคุณนะครับมาในรูปแบบของการที่คุณไปเล่นหุ้นนะครับหรือว่าไปลงทุนอะไรบางอย่างแล้วได้ผลงอกเงยกลับออกมานะอันนี้ก็ถือว่า เป็นช่วงเวลาที่ดีๆช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขมีเงินทองไหลมาเทมาหาคุณนะครับ คุณจะรู้สึกดีกับภูมิใจกับตัวเองกับสิ่งที่ตัวเองเคยลงทุนมาหรือว่าในปัจจุบันคุณกำลัง ลงมือทำอะไรแล้วทำให้มีผลตอบแทนกลับมาจากสิ่งนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็แต่ว่าก็ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือ ในบางครั้งเนี่ยสำหรับบางท่านเท่านั้นนะครับ ที่แบบคุณจะต้องทำ กิจการไม่ใช่ขอโทษทีเป็นงานที่เข้ามาแล้วคุณต้องพยายามที่จะมีหุ้นส่วนต้องมีหุ้นส่วนเข้ามาช่วยเหลือคือเป็นงานที่ต้องทำเป็นทีมครับ เป็นโอกาสที่เข้ามาแล้วคุณต้องทำเป็นทีมคุณต้องหาคนช่วยนะฮะ แล้วก็คุณจะสามารถที่จะทำงานนี้แล้วได้สำเร็จและได้เงินนะครับแต่ในช่วงที่ทำเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับหรือหุ้นส่วนของคุณอยู่บ้างนะครับอันเนี้ย ก็อย่าไปคิดมากนะครับมีดีก็ต้องมีไม่ดีนะแต่เดือนนี้เงินคุณการเงินคุณดีมากๆนะครับ ก็ ถ้าเจอปัญหานะครับก็เรียกว่าถ้าแก้ปัญหาได้ก็ดีแต่ถ้าแก้ไม่ได้ก็ปล่อยมันไปอย่าเก็บมาคิดอย่าเก็บมาเป็นพลังงานด้านลบในใจนะครับอย่าเก็บมาคิดมากอย่าเก็บมาเครียดนะครับอะไรบางอย่างปล่อยได้ปล่อยไปอะไรเฉยได้เฉยนะครับปล่อยผ่านไปได้ก็ปล่อยผ่านมันไปเลยนะเพื่อความตราบเท่าที่คุณยังมีรายได้เข้ามานะคุณมีความสบายใจเท่านั้นก็น่าจะพอแล้วนะครับ ในช่วงของปลายเดือนนะครับในช่วงของปลายเดือน คือต้องบอกว่าในช่วงของปลายเดือนเป็นอะไรที่ มันเป็นโอกาสที่เปิดของคุณน่ะมันเป็นอะไรที่แบบดวงชะตาของคุณมันเป็นสัญญาณแห่งความมั่นคงและความสำเร็จเนี่ยมันกำลังเข้ามานะครับ อาจจะมาจากที่ว่าการที่คุณมีโอกาสช่องทางรายได้เข้ามา อย่างต่อเนื่องนะครับในเดือนนี้ แล้วมันจะทำให้คุณมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะครับรวมถึงคุณเองก็สามารถที่จะวางแผนให้มีความมั่นคงแบบนี้เข้ามาหาคุณได้ทุกเดือนด้วยนะ ก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก ทีนี้สำหรับท่านที่ เรียกว่า ยังไม่มีโอกาสอะไรเข้ามาเลยในเดือนนี้หรือไม่มีโอกาสอะไรเลยนะครับ ผมต้องบอกว่า คุณจะต้องกลับไปสำรวจตัวเองนะครับ คำว่าสำรวจตัวเองนี้หมายในที่นี้หมายถึงอะไรหมายความว่า คุณได้ทำสิ่งต่างๆเต็มที่แล้วจริงๆแล้วหรือยังนะครับ หรือทักษะที่คุณมีเวลาเนี้ยมันน้อยไปหรือเปล่านะครับคุณจะต้องลับคมของคุณนะเพื่อให้ทักษะคุณมีมากขึ้นนะครับ แต่เพื่อช่วยให้คุณสามารถที่จะหารายได้เพิ่มขึ้นอีกอันนึงที่สำคัญมากๆเลยนะครับ กฎของแรงดึงดูดนะฮะ ผมจะพูดเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ยในหลายๆคลิปนะครับที่ผ่านมา แล้วก็จะพูดต่อไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับไปศึกษาดูนะครับ The Secret นะหนังสือ The Secret นะครับมันจะสอนในเรื่องของการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดนะครับที่พูดแบบนี้เพราะอะไรนะเพราะว่าหลายๆท่านนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสเลยนะฮะไม่มีโอกาสดีๆเข้ามา ไม่มีอะไรที่แบบเป็นจังหวะที่ดีเข้ามาหาคุณอะไรแบบนี้นะครับ จริงๆเนี่ยนะฮะมันมีความเป็นไปได้นะว่าสาเหตุที่ไม่มีอะไรเข้ามาหรือไม่มีโอกาสอะไรเข้าดีๆเข้ามาหาคุณเนี่ย มันเป็นเพราะว่าจิตคุณเองนั่นแหละนะครับไปยึดติดกับพลังงานด้านลบเช่นอาจจะไปคิดว่าฉันทำไม่ได้ฉันไม่เก่ง ผมสู้ใครไม่ได้ผมไม่เก่งนะครับหรือว่าฉัน ไม่มีโอกาสไม่มีใครสนับสนุนนะครับเงินน้อยไม่มีทุนหรืออะไรแบบนี้คือพอคุณคิดสิ่งเหล่านี้ไว้ในใจของคุณนะครับเอาแต่คิดถึงปัญหานะพอคิดถึงปัญหา กฎแห่งแรงดึงดูดเขาก็ทำงานแม่นยำครับเขาก็จะดึงแต่ปัญหามาให้คุณ ถ้าคุณคิดว่าจะไม่มีรายได้เข้ามาไม่มีโอกาสเข้ามากฎแรงดึงดูดก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับก็จะทำให้ไม่มีโอกาสหรือรายได้เข้ามาหาคุณ ในทางกลับกันนะครับถ้าคุณใช้กฎนี้เป็นนะครับใช้ให้ถูกต้องคุณคิดถึงแต่สิ่งดีๆนะฮะ คิดถึงโอกาสที่จะเข้ามานะครับและคิดว่าคุณจะได้รับโอกาสนั้นนะคิดอย่างนี้ตลอดเวลานะครับไอ้เรื่องถึงเรื่องความคิดลบเรื่องความไม่มั่นใจเรื่องอะไรพวกนี้ตัดทิ้งไปให้หมดและคิดแต่สิ่งดีๆมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆมาให้คุณได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับใครที่ในเวลานี้ยังไม่ ในเดือนนี้ยังไม่มีอะไรเข้ามานะครับ คุณไปสำรวจจิตใจคุณคุณสำรวจจิตคุณดีๆนะว่ามันมี ความเป็นเนกาทีฟอยู่ในจิตในความคิดของคุณเยอะขนาดไหนล้างมันออกไปให้หมดนะครับถ้าคุณสามารถล้างสิ่งเหล่านี้ออกไปได้ผมบอกคุณได้เลยนะฮะสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณแน่นอนนะครับและความโลกของคุณจะเปลี่ยนไปเลยนะครับทีนี้เรามาดูกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาเทวดานางฟ้าและจักรวาลนะครับอยากจะบอกอะไรกับราศีมังกรนะครับในเรื่องของการงานการเงิน สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาเพื่อ ท่านสิ่งที่ท่านจะบอกคือ สำหรับใครที่แบบ คือ ราศีมังกรหลายท่านนะฮะอย่าง ก็อาจจะแบบก็มีความสุขอยู่แล้วในเดือนที่ผ่านมางานก็ดีเงินก็ดีอยู่เรื่อยๆไม่มีอะไรแล้วในเดือนนี้มันมีโอกาสเข้ามามากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับมันจะทำให้คุณรู้สึกดีนะก็ขอให้คุณเก็บความรู้สึกนี้ไว้ในใจเสมอนะครับแล้วใช้กฎแห่งแรงดึงดูด มันจะเป็นมันเขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นพลังงานทางบวกหรือ positive อะในใจคุณแบบแน่นเปี้ยเลยนะครับจากสิ่งดีๆที่เข้ามาให้คุณจำลักษณะแบบนี้ไว้แล้วพยายามใช้กฎแห่งแรงดึงดูดดึงดูดแต่สิ่งดีๆจากความคิดเหล่านี้ เข้ามาหาคุณเยอะๆนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับคนที่ยังไม่มีโอกาสยังไม่ประสบความสำเร็จหรือว่ายังไม่ได้มีเห็นอะไรเข้ามาในเดือนนี้เลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปสักครู่นะฮะ คือ healing จิตใจของตัวคุณเองนะครับไปหาให้เจอว่าปัญหาของระบบความคิดของคุณมันบกพร่องตรงไหนถึงทำให้คิดแต่เรื่องลบๆดึงดูดแต่พลังงานลบๆหาวิธีแก้ไขจุดนี้ healing คุณในจุดนี้ตัวคุณเองอ่ะในจุดนี้นะครับ รักษามันให้ดีให้กลับมาเป็นคนที่คิดบวกคิดแต่สิ่งดีๆนะครับพูดแต่สิ่งดีๆมันก็จะนำพาสิ่งดีๆกลับมาให้คุณนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับ เทพยดาเทวดานางฟ้าอยากจะบอกอันนี้สำคัญมาก นะ อยากให้ราศีมังกรทุกท่านนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่โควิดระบาด นะครับมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเพราะว่าพอมัน ช่วงนี้พอมันมีการกลายพันธุ์นะครับ กลายพันธุ์น่ะมาแล้วเนี่ยมันมีความเก่งกาจในการที่จะแพร่เชื้อมากขึ้นอะไรแบบนี้ก็ยิ่งน่ากลัวนะครับคนก็ตายเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับผู้ติดเชื้อตอนนี้ก็ทะลุหมื่นไปแล้วนะฮะ ก็ระวังให้ดีนะครับ รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับกินวิตามินซีท่านไหนที่ซื้อฟ้าทลายโจรมากินแล้วก็ดีนะครับเพราะมันจะช่วยให้ คุณลดอาการลดความเสี่ยงในการติดเชื้อได้ดีขึ้นนะครับมันอาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรป้องกันเลยนะครับ ก็อยากให้รักษาสุขภาพ นะเพื่อที่คุณจะสามารถที่จะทำงานต่อไปได้เรื่อยๆนะครับหรือสำหรับใครที่ทำงานหนักคุณมีปัญหาออฟฟิศซินโดรมนะก็ต้องพักบ้างนะครับ อย่าปล่อยให้อาการมันหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ สุดท้ายแล้วมันหนักจนถึงจุดที่พีคสุดๆแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับคุณอาจจะหมดโอกาสที่จะได้ทำงานเลยนะอันนี้ต้องระวังนะครับน่ากลัวมาก แล้วก็สิ่งที่ จักรวาลนะครับอยากจะบอกกับราศีมังกรทุกท่านเลยนะครับ ความพยายามที่คุณมีมาตลอดนะฮะ ไม่ว่าในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเงิน แม้ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นผลจากสิ่งที่ตัวเองทำหรือบางท่านอาจจะเห็นแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปนะฮะ ตัวนี้ดวงชะตาของคุณ มันเรียกว่ามันพลิกฟื้นนะครับชีวิตคุณมันพลิกฟื้น ดวงชะตาชีวิตคุณมันพลิกฟื้นแล้วนะครับเป็นช่วงเวลาที่ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะ นะฮะ มีโอกาสที่ เรียกว่าปกติคุณคิดว่าคุณอาจจะไม่เคยได้โอกาสนี้แน่ๆนะครับแต่มันก็จะได้มาแบบฟลุกๆหรือแบบฟลุกๆนะครับหรือว่ามีคนช่วยเหลือหยิบยื่นมาให้อะไรแบบนี้ นะฮะ โอกาสดีๆเนี่ยรอคุณอยู่ในอนาคตแน่นอนนะครับเตรียมตัวเตรียมใจเตรียม ความสามารถทักษะอะไรของคุณที่มีทั้งหมดให้พร้อมที่จะรับมันนะครับ แล้วเมื่อคุณเตรียมตัวมาดี โอกาสทุกโอกาสที่เข้ามาคุณจะสามารถคว้ามันได้นะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูไพ่เซตถัดไปกัน สำหรับในไพ่เซตที่3นะครับจะเป็นเรื่องของความรักของราศีมังกรนะครับ ก็ ในเดือนนี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับความรักของคุณจะยิ่งมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าคุณสองคนกำลังที่จะคุยวางแผนในเรื่องของอนาคตร่วมกันนะฮะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะครับคุณก็อาจจะวางแผนที่จะมีลูกนะฮะเพื่อที่ครอบครัวของคุณมันจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับหรือถ้าคนที่มีลูกอยู่แล้วคุณอาจจะคิดที่จะเรียกว่าไปลงทุนอะไรบางอย่างนะครับเพื่อ ให้มันงอกเงยและกลายมาเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกคุณในอนาคตที่มั่นคงนะเป็นจังหวะที่ดีที่จะก้าวไปข้างหน้านะครับ ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะในเรื่องของการตัดสินใจร่วมกันนะ คุยกันให้ดีๆคุยกันด้วยเหตุผลนะครับแล้วก็ ตัดสินใจร่วมกันเนี่ยต้องคุยกันว่าทั้งสองคนเห็นตรงกันจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าคุณพูดอะไรแล้วแฟนคุณก็ทำตามใจคุณอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะครับ สำคัญนะในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของธุรกิจทั้งสองคนต้องตัดสินใจร่วมกันนะครับแล้วก็รับผลร่วมกันนะไม่ใช่ว่ามาเห็น ไม่ใช่ว่าไปพอเขาบอกว่าเขาเห็นด้วยกับคุณแล้วคุณก็ออไปตามนั้นอะไรแบบนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวพอถึงเวลามีปัญหาขึ้นมาเขาก็จะมาทะเลาะกันอีกว่าฉันบอกเธอแล้วอะไรอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ อันนี้คุณจะเจอปัญหาหนักนะครับฉะนั้นถ้าคุณจะตัดสินใจทำอะไรร่วมกัน วางแผนร่วมกันนะครับ คุยให้เคลียร์คุยให้ขาดไปเลยว่าเนี่ย เธอต้องการอะไรฉันต้องการอะไรนะครับตัดสินใจร่วมกันและต้องรับผิดชอบร่วมกันทั้งคู่อะไรแบบนี้นะครับ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ สำหรับคนที่ โสดนะคนโสด ในเดือนนี้จะมีคนที่เรียกว่า น่ารักถูกใจคุณนะครับเข้ามานะแล้วก็เขาก็จะ คุณอาจจะเจอคนคนนี้จากที่ทำงานนะครับหรืออาจจะเจอจากการแนะนำของลูกค้าหรือบางทีอาจจะเป็นลูกค้าคุณด้วยซ้ำอะไรแบบนี้นะครับ เขาจะเข้ามานะครับในเชิงที่เป็นการติดต่อธุรกิจกับคุณก่อน นะแล้วพอคุณคุยคุยไปคุณจะเริ่มถูกใจเขามากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ ตัวเขาเองนะครับเขาก็จะถูกใจคุณด้วยเหมือนกันนะครับก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะลุย ในการจีบนะครับแต่ต้องระวังนะสิ่งที่ต้องระวังแน่ๆเลยนะคือ2เรื่องครับเรื่องแรกไปสืบให้ดีก่อนนะเขามีคนอื่นอยู่หรือเปล่า นะ แล้วก็เรื่องที่2นะครับราศีมังกรหลายคนนะครับอาจจะไม่มั่นใจกับตัวเองในเรื่องของความรักนะครับ คิดว่าตัวเองไม่ดีพอคิดว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ เขาเรียกอะไรยังไม่พร้อมที่จะไปหาใครนะครับ คือต้องบอกว่าความรักนะฮะ มันไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณพร้อมไม่พร้อมนะครับถ้าคุณเจอแล้วคุณชอบมันก็คือความรักนะ แล้วถ้าคุณอยากจะลุย หรือยังไงนะครับหรือกลัวที่จะลุยนะคุณต้องคิดสิ่งนี้ไว้ในใจด้วยว่า บางทีสิ่งที่คุณกลัวนะครับมันเป็นแค่ความคิดที่อยู่ในใจคุณ คนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจในสิ่งที่คุณกังวลอยู่เลยก็ได้นะครับบางคนบอกว่าเนี่ยเราจนเราไม่ค่อยมีเงินนะครับแต่เธอรวยเนี่ยเธอจะมาสนใจเราเหรอเธอจะมามองเราเหรออะไรเงี้ยหรือว่าเราไม่ค่อยเก่งอะไรไม่มีความสามารถอะไร เธอจะมาสนใจเราเหรอหรืออะไรแบบนี้นะครับ บางทีอ่ะเขาอาจจะแค่บอก ไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณเก่งไม่เก่ง ไม่ได้สนใจหรอกว่าเธอเก่งไม่เก่งไม่ได้สนใจว่าเธอรวยไม่รวยแต่เราชอบเธออะไรแบบนี้ นะครับ ฉะนั้นนะอย่ากังวลคิดไปเองคนเดียวนะครับ action ไปก่อนแล้วดูผลลัพธ์นะครับแล้วก็ให้เขาตัดสินใจเอาว่าสิ่งที่คุณเป็นในเวลานี้เขาชอบไม่ชอบเขารับได้ไม่ได้นะครับ แล้วคุณจะได้รู้ว่าการที่คุณ action ไปนะครับ จะได้ผลลัพธ์ผลดีๆกลับมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะบางคนอาจจะ happy เลยนะครับเพราะว่าอยากจะมีแฟนมานานแล้วแต่ว่าฐานะการเงินไม่ดีไม่กล้าไปจีบใครนะครับปรากฏว่าคนนี้เข้ามาปุ๊บเขาก็ไม่ได้สนใจฐานะอะไรของคุณเลยนะแต่เขาชอบคุณนะครับกลายเป็นคุณสมหวังโดยที่คุณไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องทำไม่ต้องมานั่งคิดอะไรกับเรื่องสิ่งที่คุณกังวลอีกแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาเทวดานางฟ้าและจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับราศีมังกรในเรื่องของความรักนะครับ สิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกนะครับสำหรับคนที่มีคู่นะฮะ อะไรก็ตามที่คุณพยายามมาในเรื่องของความรักนะครับไม่ว่าจะเป็นการง้อการปรับทัศนคติปรับความเข้าใจพยายามปรับตัวเข้าหาเขาหรืออะไรแบบนี้นะครับเพื่อให้รักของคุณยังคง มีความสุขอะไรแบบนี้ นะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คือทุกอย่างมันพลิกฟื้นใช่ไหมนะครับมันสิ่งที่คุณเคยทำมาในอดีตมันจะส่งผลในปัจจุบัน นะฮะมันจะทำให้คุณจะได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่คุณเพียรพยายามในการปรับความเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย แน่ๆเนาะแน่ในเดือนนี้แน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับคนโสดอย่างที่บ้านะครับถ้าคุณลุยนะครับสิ่งที่คุณการที่คุณจีบหรือคุณที่ลงทุนลงแรงการพูดคุยหรืออะไรต่างๆมันส่งผลดีให้คุณหมดนะคุณจะได้เห็นผลลัพธ์ที่ดีๆนะครับถ้าคุณลงมือทำนะแต่ถ้าไม่ได้ลงมือทำคุณจะไม่ได้เห็นอะไร ตอบแทนกลับมานะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่เทพยดาเทวดานางฟ้าอยากจะบอกก็คือให้คุณเนี่ยนะครับกระตือรือร้นในเรื่องของความรักตลอดเวลานะครับสำหรับคนที่มีคู่ก็พยายามที่จะดูแลเอาใจใส่คนรักของคุณนะ และมันจะทำให้ความรักคุณดีนะครับแต่สำหรับคนโสดนะก็ ถ้าเจอคนเข้ามาแล้วก็ขยันจีบนะครับขยันจีบขยันขายขนมจีบไปนะฮะอะไรที่ทำได้ทำนะครับแต่ไม่ใช่ไปเฟกใส่เขานะครับแสดงความจริงใจแสดงความเป็นตัวคุณไป นะเดี๋ยวเขาเห็นเขาชอบเขาก็จะตอบตกลงเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ จักรวาลนะครับอยากจะบอกอะไรกับเราในเรื่องกับราศีมังกรในเรื่องความรักนะครับสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกกับราศีมังกรก็คือ นะครับ ในเดือนนี้อย่างที่ว่า ดวงความรักมันดวงมันเริ่มพลิกฟื้นแล้วนะครับดวงความรักมันก็จะดีขึ้นด้วยนะแล้วก็ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่า เป็นความรู้สึกดีๆเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณในเรื่องของความรักในเดือนนี้ ไม่ต้องไปนั่งหาคำตอบนะครับว่ามันเกิดขึ้นกับคุณได้ไหมได้ยังไงนะครับให้คุณอ้าแขนรับ ความสำเร็จ ความสุขที่เกิดขึ้นในเรื่องของความรักในเดือนนี้ อ้าแขนรับไว้ได้เลยนะครับคุณสมควรได้รับมันนะครับแล้วคุณไม่ต้องสงสัยใดๆทั้งสิ้น รับความสุขนั้นไว้ก็พอนะนี่คือสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกคุณ ก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับดวงชะตาของราศีมังกรในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ก็ขอให้ ชาวราศีมังกรมีความสุขในเรื่องของความรักมากๆนะครับในเรื่องของการงานที่มีโอกาสเข้ามา ทุ่มเทให้เต็มที่นะครับ ผมเชื่อว่าราศีมังกรหลายท่านเนี่ยเป็นคนที่ คือทะเยอทะยาน อยากจะประสบความสำเร็จแล้วพอมีโอกาสเข้ามาคุณก็จะยิ่งแบบกระตือรือร้นสุดๆนะฮะ สู้ๆนะครับขอให้สำเร็จนะและขอให้คว้าโอกาสได้ขอให้คุณได้ ช่องทางใหม่ๆจากการใหม่ๆนะที่จะเพิ่มรายได้ให้กับคุณเพิ่มความมั่งคั่งให้กับคุณนะ แล้วเดือนหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ โบนัสนะครับใครที่ดูดวงแล้วคุณยังมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับดวงของคุณเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดวงการงานดวงการเงินดวงความรัก สามารถถามเข้ามาได้เลยนะครับผมจะเปิดไพ่ตอบให้ฟรีคนละ1คำถามคุณจะได้คำตอบที่เป็นเฉพาะเจาะจงของดวงคุณเองเท่านั้นเป็นคำถามที่เฉพาะเจาะจงหน่อยนะครับ เช่นถ้าเป็นเรื่องของความรักก็อาจจะถามว่าคุณมีปัญหากับแฟนจะแก้ไขยังไงหรือคนที่เข้ามาเนี่ยใช่หรือเปล่า อะไรแบบนี้นะครับเพราะถ้าคุณถามแบบกว้างๆผมจะเปิดไพ่ตอบให้ไม่ได้ครับ แล้วก็ไม่ต้องบอกวันเดือนปีเกิดนะครับศาสตร์ของไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่ที่ผมใช้ไม่จำเป็นต้องรู้วันเดือนปีเกิดของคุณเลยครับ การตอบคำถามแบบนี้ผมทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับซึ่งผมก็ขออุทิศบุญกุศลที่ได้เนี้ยให้กับผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมอนุโมทนาบุญกันด้วยนะครับ โดยพิมพ์คำว่าสาธุไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับการร่วมอนุโมทนาบุญเนี่ยเป็นการบอกให้คนที่กำลังทำบุญอยู่รับทราบว่าเรากำลังยินดีกับบุญของเขานะครับ ผมก็จะได้ตั้งจิตอุทิศบุญกุศลไปให้กับท่านที่มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยเป็นพิเศษ การทำบุญเนี่ยมันดีอยู่อย่างคือถ้าเราทำบุญแล้วบุญที่ได้กับตัวเราเนี่ยมันได้แน่นอนนะ และถ้าเกิดว่ามีคนมาร่วมอนุโมทนาบุญหรือมาร่วมยินดีกับบุญของเราด้วยเขาก็จะได้บุญด้วยครับ และตัวเราเองก็จะยิ่งได้บุญจากการที่มีคนเข้ามาร่วมขออนุโมทนาด้วยอีกเป็นต่อหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการยิ่งให้ยิ่งได้ครับได้บุญทั้งคุณได้บุญทั้งผมด้วยดังนั้นถามกันเข้ามาเยอะๆแล้วก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกันเยอะๆนะครับ ในช่องคำอธิบายด้านล่างใต้คลิปนี้ผมมีแนบข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการทำบุญหรือฟังธรรมเอาไว้ด้วยถ้าใครที่สนใจก็กดปุ่มแสดงเพิ่มเติมหรือกดปุ่ม description เพื่อเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีโชคที่ดี มีดวงความรักที่ดี มีดวงการงานและการเงินที่ดี มีความสุขมากๆ แล้วเดือนหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ